Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวิตที่สดใส โดย CCI สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือ สวรรค์เมตตา ของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ ปิยทะแปลและเรียบเรียง เรื่องกลับมาตายรัง เป็นเรื่องราวของสุภาพสตรีท่านหนึ่ง เธอขึ้นไปสำรวจเพื่อหาร่องรอยของชาวอินเดียแดงโบราณ แต่เธอกับลูกน้อยกลับถูกทิ้งไว้ห่างไกลจากคนอื่นๆ และกลุ่มผู้ชาย แต่สิ่งนี้กลับทำให้เธอค้นพบความสุขเล็กๆ ที่สามารถเกิดขึ้นในบ้าน และทำให้เธอได้มองเห็นสิ่งสำคัญของชีวิต เธอเขียนเล่าไว้ว่า พอเลิกโบสถ์เธอและเดฟสามีของเธอรีบบึ่งกลับบ้าน พร้อมกับเดวิดลูกชายวัย 11 ปี และแมรี่ลู ลูกสาววัย 5 ขวบของเธอ รวมทั้งเพื่อนที่เป็นชายหนุ่มอีก2คนจากชั้นเรียนระวี พวกเธอกลับไปเอาเจ้าโบ สุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลไปด้วย พวกเธอพากันไปเที่ยวป่า วางแผนกันไว้นานหลายอาทิตย์แล้ว พวกเธอได้รับอนุญาตจากเจ้าของปศุสัตว์ ให้สำรวจที่ดินของเขาที่ซานซานอันเดรสเมาน์เทนของนิวเม็กซิโก พวกเธอจะไปค้นหาของเก่าที่ทำด้วยมือของชาวอินเดียนแดง ทุกคนตื่นเต้น เพราะต่างก็เคยได้ยินมาว่า คนได้แร่สีน้ำเงินอมเขียว รองเท้าที่ทำจากหนังกวาง หม้อดินที่ไม่มีตำหนิ บางคนก็ได้หินลับมีดของอินเดียแดง ขณะรถมาถึงปลายถนนลาดยาง แล้วเจอกับถนนก้อนกรวดก้อนหิน แล้วที่สุดก็เจอทางแคบๆ ที่เป็นดินทราย ลูกๆของเธอและผู้โดยสารเด็กๆกำลังอยากออกไปล่าเหลือเกิน วนเวียนอยู่แถวหน้าต่าง จะออกไปกันให้ได้ รถของเธอยังจอดไม่สนิทเลย เดวิดลูกชายของเธอก็ออกไปแล้ว ปีนป่ายขึ้นก้อนหินเหมือนลิง ตามไปติดๆก็คือเดฟและเพื่อนอีก2คน ได้ยินเสียงของพวกเด็กๆหัวเราะและตะโกนเรียกซึ่งกันและกัน เมื่อเธอและแมรี่ลูเพิ่งเริ่มปีนป่ายกับเขาบ้าง ขณะเสียงของพวกเขาค่อยๆหายไป เจ้าโบก็เริ่มเห่าอย่างน่าสงสาร ก้นของเจ้าโบอยู่ที่บนบ่าของเธอ เธอช่วยผลักดันมันขึ้นไป ตีนของมันตะกุยผิวก้อนหิน ลื่นจนตัวไม่ได้ขยับไปข้างหน้าเลย เธอคิดว่าถ้าพวกเธอผ่านก้อนหินเหล่านี้ไปได้ ที่เหลือทั้งหมดบนภูเขาก็คงไม่ยากแล้ว แต่ไม่มีทางที่เธอจะเชียร์ให้แมรี่ลูหรือเจ้าโบทำอย่างนั้นได้ แมรี่ลูและเธอทรุดตัวลงบนก้อนหินอุ่นๆเพราะแสงแดด เจ้าโบอิงขาของเธอร้องหงิงๆเบาๆ แมรี่ลูสะอื้นและพูดขึ้นว่า คุณแม่ ทำไมพวกเขาจึงออกไปและทิ้งพวกเราไว้อย่างนี้ล่ะ เธอรู้สึกประหลาดใจและคิดว่าจริงๆด้วยทำไมถึงทำอย่างนี้ อย่างน้อยเขาควรจะพยายามช่วยพวกเธอบ้าง เธอหันกลับไปเอามือจับไหล่ลูกสาว แม่ไม่รู้เหมือนกันลูก แม่ไม่เข้าใจจริงๆ ความขุ่นเคืองใจคุกรุ่นค่อยๆทวีรุนแรงขึ้น ผู้ชายก็เหมือนกันหมด เธอถึงจุดเดือด ชอบทำอะไรไม่มีความคิด ภาพที่ว่างเปล่ากำลังเหยียดยาวอยู่ตรงหน้า ดุจทะเลทรายไร้ขอบเขต พวกผู้ชายจดจ่ออยู่กับการหาของเก่าของชาวอินเดียแดง จนลืมแมรี่ลู เจ้าโบ และก็ตัวเธออย่างสิ้นเชิง ถ้าอย่างนี้อยู่บ้านก็ดีกว่าเป็นไหนๆ แมรี่ลูก็เห็นด้วย เธอก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ได้นี่ ซึ่งตั้งแต่เป็นแม่ต้องรับผิดชอบลูกและครอบครัว ก็ไม่ค่อยได้แตะหนังสือเลย เธอและแมรี่ลูเมื่อมองทะเลทรายที่เวิ้งว้างใกล้ๆเธอ เห็นก้อนหินใหญ่และกองก้อนหินเล็กๆ ซึ่งหลุดมาจากยอดเขา อาจจะเกิดขึ้นหลายร้อยปีแล้วก็ได้ บางก้อนอิงกันทำให้มีร่มเงา เป็นอุโมงค์เล็กๆ และถ้ำเล็กๆ ลมเย็นๆพัดมา เสียงนกร้องดังมาแต่ไกล ท่ามกลางความสงบเงียบและความอบอุ่นของแสงแดด เธอรู้สึกใกล้ชิดกับสตรีในอดีตกาลที่เคยอาศัยอยู่แถบนี้ของประเทศ เธอสงสัยอยู่เหมือนกันว่ากี่ครั้งที่พวกสตรีพวกนี้ถูกทอดทิ้งให้ดูแลลูก ขณะที่พวกผู้ชายออกไปผจญภัย สนุกสนานข้างนอกหรือ พวกเขารู้สึกคับแค้นใจที่ถูกทอดทิ้งเหมือนเธอไหม เหมือนที่เธอกำลังรู้สึกขณะนี้อยู่หรือเปล่า และแล้วความรู้สึกตื่นเต้นก็เกิดซาบซ่านขึ้นในตัวของเธอ ถูกทิ้งให้อยู่ข้างหลังแล้วเหรอ ทั้งเจ้าโบ ทั้งแมรี่ลู และเธออาจจะยืนอยู่ที่นี่ ที่ที่พวกสตรี ที่ที่เธอเป็นส่วนหนึ่งของเขาเคยใช้ชีวิตอยู่ก็ได้ หมู่บ้านอาจจะอยู่ในก้อนหินใหญ่ๆเหล่านี้ แล้วเธอก็พูดกับลูกว่า แมรี่ลู แม่คิดว่าแม่รู้แล้วว่าคนโบราณเหล่านี้เคยมีบ้านอยู่ตรงไหน ให้เราไปดูบริเวณก้อนหินก้อนใหญ่นั้นเถอะ ไม่นาน เธอและลูกก็ไปสะดุดใจกับก้อนหินก้อนหนึ่ง เมื่อเจ้าโบก็เชิดหน้าด้วย มันวิ่งไปรอบๆ จมูกดมทราย หากลิ่นของกระต่าย เธอมองเข้าไปในถ้ำ ด้านหนึ่งของก้อนหินก็เห็นคราบเขม่าไฟ เธอและลูกคุ้ยผิวทรายออกก็เห็นขี้เถ้าหนาหลายนิ้ว เธอและลูกเริ่มขยายเขตออกขุดค้น ก็ไปเจอเศษหม้อดินสีขาวที่ทาสีเส้นซิกแซกสีดำ เธอและแมรี่ลูเริ่มสะสมของโบราณของอินเดียเป็นกองแล้ว แมรี่ลูพูดขึ้นว่า คิดดูแล้วกันแม่ เรามายืนอยู่ตรงจุดที่ผู้คนเหล่านั้นเคยอยู่ เคยกินอาหารที่นี่ เธอพูดกับลูกว่า ใช่แล้วลูก บรรดาแม่ๆและลูกๆของพวกเขา คงมีสภาพเหมือนแม่กับลูกขณะนี้ เธอเริ่มมองเห็นภาพว่าสถานที่นี้มีงานตลอด พวกลูกๆกำลังเล่น พวกแม่ก็จะดูฟืนไฟ แมรี่ลูและเธอพูดกันเบาๆยังมีความสุข มีความพออกพอใจ พวกเธอเจอกองเศษหินเล็กๆ เธอมองเห็นภาพผู้ชายนั่งสกัดหินเหล็กไฟเพื่อทำมีดและปลายลูกศร เธอและลูกหมกมุ่นอยู่กับการขุดคุ้ยเกือบไม่ได้สังเกตว่าบ่ายคล้อยเต็มทีแล้ว เจ้าโบก็วิ่งหูตั้งไปที่ก้อนหินที่มองเห็นพวกผู้ชายกำลังมา เมื่อเดวิดเลื่อนมาจากก้อนหินถึงพื้น เจ้าโบก็เลียแข้งเลียขาเขา ทำจมูกฟืดฟาดดีใจสุดขีด พวกผู้ชายยิ้มแย่ๆไม่แน่ใจว่าได้รับการต้อนรับจากผู้หญิงที่ถูกทอดทิ้งอย่างไร แมรี่ลูพูดขึ้นว่า พ่อเราพบหมู่บ้าน ตาของแมรี่ลูยังจ้องมองอยู่กับเศษหินที่กำลังหา พวกผู้ชายรู้สึกประทับใจในทฤษฎีการตั้งหมู่บ้านของเธอว่าควรอยู่ที่ไหน และยิ่งกว่านั้นเห็นกองสิ่งของโบราณที่ค้นพบแล้ว พวกเขายิ่งพูดไม่ออก พวกเขากระจายออกไปทั่วบริเวณเพื่อหาของตัวเองบ้าง ก่อนอาทิตย์จะตกดิน เดวิดเจอหัวลูกศรที่ไม่มีตำหนิแล้วก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ระหว่างขับรถกลับบ้านแมรี่ลูนั่งข้างๆเธอ ลูกสาวเธอเงยหน้ามองตาเธอ แล้วต่างคนต่างก็ยิ้มให้กันอย่างมีความสุข เมื่อมองแววตาแมรี่ลู เธอก็เกิดความรู้สึกถึงความพึงพอใจ ที่เคยได้เห็นสิ่งที่สะท้อนในดวงตาของแม่เมื่อท่านได้ยินคำอธิษฐานของเธอก่อนเข้านอน ใช่ แทนที่พวกเธอจะมีความสุขในการได้สำรวจภูเขา สูดอากาศที่สดชื่นซึ่งหาได้ยากแล้ว ดูนกบินทะยานขึ้นบนท้องฟ้าและโฉบเฉี่ยว มีความรู้สึกเหมือนความสุขที่อิ่มเอิบ พวกเธอก็กลับมาใช้เวลาอยู่กับพวกก้อนหิน ซึ่งเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านโบราณ ภายในบ้านมีเตาไฟลุกไหม้อยู่ตลอดเวลา เป็นที่ที่พวกผู้ชายจะต้องกลับมาอย่างสำนึกบุญคุณ อย่างที่เขาว่า ผู้ชายต้องกลับมาตายรังนั่นทีเดียวเชียว คุณผู้ฟังครับ บางครั้งมนุษย์เราแสวงหาสิ่งมากมายรอบๆตัวจนลืมนึกไปว่าในครอบครัวของเราบนโต๊ะอาหารที่อบอุ่นในครัวที่น่ารักมีความรักรออยู่ด้วย การแสวงหาสิ่งต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงภายนอก แต่ความสุขในบ้านในครอบครัวล้วนเป็นความสุขที่อิ่มเอิบในหัวใจ พระพรมากมายเกิดขึ้นที่บ้านจากพ่อแม่และส่งต่อไปยังลูก ดังนั้นบ้านใดที่มีพระเจ้าเป็นแกนกลาง สิ่งนั้นก็จะเป็นความสุขที่อิ่มเอิบจากรุ่นไปสู่รุ่นอย่างยั่งยืน อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ